กาลครั้งหนึ่ง ช่างไม้ได้พากันเข้าป่าไปตัดไม้ เพื่อนำมาทำบ้านเรือนปราสาทราชวังเป็นประจำ วันหนึ่งได้ช่วยเหลือช้างป่า ซึ่งเหยียบถูกตอตะเคียนตำเท้าบวมกรัดหนองได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส ช้างนั้นมีความกตัญญูรู้คุณผู้ช่วยเหลือชีวิตตน เมื่อหมู่ช่างไม้เข้ามาทำงานในป่าก็จะออกมาช่วยงานเสมอ ต่อมาได้นำลูกของตน ซึ่งขาวปอดเป็นช้างอาชาไนยมาช่วยเหลืองานแทน โดยแจ้งว่า ข้าแก่แล้ว ขอมอบลูกน้อย เป็นเครื่องตอบแทนพระคุณ ที่รักษาพยาบาลให้แก่ข้า แล้วได้สอนลูกให้ทำความดี แล้วพ่อช้างก็เข้าป่าไป ลูกช้างน้อย ซึ่งรับช่วยงานแทนพ่อ เป็นสัตว์ว่านอนสอนง่าย เป็นที่รักของบรรดาช่างไม้ และลูกๆของพวกเขา ซึ่งชอบมาเล่นกับช้างน้อย หลังจากที่เสร็จงานแล้ว ทั้งเล่นบนบก และเมื่อลงอาบน้ำ ธรรมชาติอาชาไนยทั้งหลาย ไม่ว่าช้าง ม้า หรือคนก็ตาม จะไม่ถ่ายอุจจาระหรือปัสสาวะลงในน้ำ เพราะฉะนั้น ลูกช้างนี้ จึงถ่ายในที่ที่ห่างจากน้ำเท่านั้น บังเอิญวันหนึ่งฝนตกหนัก ถ่ายของลูกช้างที่แห้ง ก็ถูกซัดไหลลงสู่แม่น้ำ ไปติดอยู่ที่พุ่มไม้ไกลแม่น้ำ ที่ท่าน้ำในกรุงพาราณสี ครั้งนั้น พวกควานช้างนำช้าง500เชือกจะไปอาบน้ำ แต่พอได้กินถ่ายของลูกช้างอาชาไนย ก็ไม่กล้าลงน้ำเลยแม้แต่เชือกเดียว ชูหางกางหู พากันหนีไปทั้งหมด ในที่สุดนายหัตถาจารย์ ค้นพบถ่ายของช้างอาชาไนย เอามาผสมน้ำรดตัวช้างทุกเชือก จนมีกลิ่นหอม ช้างเหล่านั้นจึงได้ลงอาบน้ำกันได้ พระราชาทรงทราบเรื่องนี้ จึงเสด็จลงเรือขนานแล่นไปที่ต้นน้ำ ถึงที่อยู่ของพวกช่างไม้ เมื่อทราบพระราชประสงค์ ช่างไม้ทั้งหลายก็ยินดีถวายลูกช้างน้อย แต่ลูกช้างน้อยอาชาไนยนั้น ไม่ยอมไปด้วย กลัวว่าจะไม่มีใครช่วยงานของช่างไม้ พระราชาพระราชทานค่าเลี้ยงดูแก่ช่างไม้เป็นจำนวนมาก และแม้พระราชทานสิ่งของแก่เหล่าช่างไม้ ตลอดจนเสื้อผ้าแก่หมู่ภรรยา ก็ยังไม่ยอมไป ในที่สุดพระราชาพระราชทานเครื่องเล่น เครื่องใช้สำหรับเด็กหญิงเด็กชาย ที่เป็นเพื่อนเล่นของลูกช้าง จึงได้ยอมไปด้วยความรักและอาลัย พระราชาโปรดปรานช้างอาชาในนี้เป็นที่สุด ทรงทำการอภิเษกขึ้นเป็นราชยานพาหนะ ทรงตั้งไว้ในฐานะเป็นพระสหาย ทรงเลี้ยงดูเสมอด้วยพระองค์เอง นับตั้งแต่ได้ช้างอาชาในนี้มา ราชสมบัติในชมพูทวีป ได้ตกไปอยู่ในเอื้อมพระหัตถ์ของพระราชาโดยสิ้นเชิง ต่อมาพระราชาได้สวรรคต ในขณะที่พระมเหสีทรงครรภ์แก่ พระโพธิสัตว์ถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนาง พวกคนเลี้ยงช้าง พยายามปิดข่าวมิให้พญาช้างรู้ว่า พระราชาสวรรคตเสียแล้ว เกรงพญาช้างจะเสียใจ จนหัวใจแตกทำลาย ฝ่ายพระเจ้าโกศล ทรงสดับข่าวสวรรคตของพระเจ้ากรุงพาราณสี จึงยกกองทัพมาล้อมพระนคร ชาวเมืองปิดประตูป้องกันอย่างดี ส่งสารถวายพระเจ้าโกศล ขอร้อง รอให้พระอัครมเหสีคลอดพระโอรสเสียก่อน พระเจ้ากรุงโกศลทรงรับตกลง ในวันที่7พระโอรสประสูติได้รับขนานนามว่า อลินจิตราชกุมาร เพราะทรงช่วยให้จิตท้อแท้ของมหาชน มีขวัญดีขึ้น ตั้งแต่พระราชโอรสประสูติ ทหารและชาวเมืองก็เริ่มออกสู้รบ แต่มักพ่ายแพ้กลับมาเนืองๆ อำมาตย์และพระเทวีจึงเห็นว่าควรที่จะบอกเรื่องราวทั้งหมด แก่พญาช้างอาชาใน จึงพากันไปที่โรงพญาช้าง เมื่อเล่าเรื่องให้ฟังแล้วจึงขอว่า ท่านอย่าปล่อยให้พระโอรสและสหายท่านตายเสียเลย พญาช้างมงคลหัตถี ก็เอางวงลูบคำกุมารน้อยพระโพธิสัตว์ แล้วยกขึ้นประดิษฐานไว้เหนือกระพอง ร้องไห้คร่ำครวญแล้ววางพระโพธิสัตว์ให้บรรทม ในพระหัตถ์ของพระเทวี จึงออกจากโรงช้างไป หมายใจจะจับพระเจ้ากรุงโกศล พวกทหารอำมาตย์รีบสวมเกาะพากันห้อมล้อมพญาช้าง ออกจากประตูเมืองไป พญามงคลหัตถี แผดเสียงก้องกังวานจนข้าศึกแตกตื่นพากันกลัวแล้วพากันหนีไป พญาช้างคว้าพระเจ้าโกศล แล้วนำมาวางไว้ที่เบื้องพระบาทของพระราชกุมารน้อย ครั้นเหล่าทหาร จะรุมกันฆ่าพระเจ้าโกศล พญาช้างก็ห้ามเสีย แล้วถวายโอวาทว่า อย่าประมาทว่าพระกุมารนี้ยังเป็นเด็ก แล้วก็ปล่อย พระเจ้าโกศลกลับไปยังเมืองของตน ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีข้าศึกอีกเลย พระราชกุมารโพธิสัตว์ได้รับการอภิเษก เมื่อพระชนมายุได้7 พรรษา ทรงพระนามว่าอลินจิตตราช ทรงปกครองโดยธรรมตลอดพระชนชีพ พระบรมศาสดาตรัสเพิ่มเติมว่า ชาวเมืองและช้างอาชาใน ถือเอาพระโพธิสัตว์อลินจิตกุมารเป็นที่พึ่ง ไม่ยอมท้อเพียรสู้รบจนได้ชัยชนะ พระพุทธองค์ทรงประชุมชาดกว่า พระกุมารในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระนางสิริมหามายา พระบิดา ได้มาเป็นพระเจ้าสุทโธทนะ ช้างอาชาใน ได้มาเป็นพระภิกษุผู้คลายความเพียร พ่อของพญาช้าง ได้เป็นพระสารีบุตร อลินจิตกุมาร ได้มาเป็นพระองค์เอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้มีกัลยาณมิตรเป็นที่พึ่งอาศัย ย่อมบรรลุความสำเร็จอันเกษม ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี ความเพียรรออยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ณที่ตรงนั้น